สวัสดีครับ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิด เวลามีคนมาพูดกับคุณว่าไอ้ ภาพถ่ายมันต้องสวยนะ ภาพถ่ายที่จะขายได้นี่ก็ยิ่งต้องสวยอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกให้นะว่า ไอ้ภาพถ่ายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสวยหรอก ไอ้คนพวกนั้นน่ะเขามีอีโก้อะไรของเขาสักอย่าง ซึ่งผมก็ไม่อยากจะไปคาดเดานะ วันนี้ผมจะมา แสดงให้ดูว่าภาพถ่ายที่ผมขายได้ อ่า ในเมื่อวานเนี้ยเป็นภาพหน้าตายังไงมั่ง อันนี้เป็นภาพสุดท้ายของเมื่อวานเลยนะครับ ก็เป็นภาพ ลักษณะคล้ายๆ โบเก้เน็ตแม่งช้าว่ะ ผมแม่งต้อง sign in อีกกูเซ็งเลย อ่า ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพแบบ อะไรเนี่ย ใช่ไหม นี่ก็แมงสาบ ผมถ่ายใช้นิคอนวันนะ เอฟ สิบหก เลยนะภาพเนี้ย เลนส์สามสิบ ร้อยสิบ ใช้ฟิลเตอร์ close up ภาพนี้ก็ใช้ ดี เจ็ดพัน ตอนออกใหม่ๆเลย เอิ่ม แล้วก็เลนส์ยี่สิบแปด สามร้อยนะครับ อันนี้ใช้ iPhone ถ่ายนะครับ iPhone ห้า เอส แล้วก็ crop ถ่ายลง Instagram อันนี้ก็ใช้ iPhone ครับ นั่งกินข้าวอยู่ อันนี้ใช้ Nikon ดี สี่สิบ X กับ เลนส์สี่สิบห้า สองจุดแปด พี นะครับ สังเกตว่า รูปไหนสวยอะรูปไหนสวย ผมว่ารูปปังตอสวยสุด <laughs> อ่ะ แล้วก็ภาพนี้ก็แบบ โอ้โห แม่ง นี่ จุดตัดเก้าช่อง Golden Rule Golden Triangle มาหมดเลยนะครับ ผมใช้ทฤษฎีเนี่ยแบบดูแบบ นี่ทิศทางของแสงสิครับ ดูดูลักษณะการสะท้อน เอ่อ Global Illumination นะครับ โอ้โห แม่งเลย ไม่รู้จะพูดยังไงเลย นะครับ ก็ได้เงินมา เจ็ดจุดสองหก ยู เอส ดอลลาร์นะ อืม อันนี้ถ่ายในพารากอนใช้กล้อง iPhone นะครับ คือแสงน้อยมากๆเลยอะถ้าเป็น ดี เอส แอล อาร์ ต้อง ไอ เอส โอ เป็นหมื่นนะครับ โอ้ย นี่เน็ตเป็นอะไรเนี่ย มาดูภาพกันหน่อยดีกว่า อืม ปึ้ง นี่ครับ ภาพ นี่ภาพบางตอ เฉาก๊วยไม่แดกครับ เฉาก๊วย อ่า ไม่แดกไม่ได้ยินเหรอครับ อันนี้ก็ เออแปนบาร์ เน็ตมันไม่ไม่เดินแล้วทำไงดี แป้นแป้นอันนี้มันน่าจะล้มมาก่อนนะครับ ทำให้มันเสยขึ้นไปอย่างเงี้ย อ่า ก็ก็ขายได้ใช่ไหมห้า ยู เอส ดอลลาร์ แล้วว่านี่ อ่ะ โอเค เห็นไหมครับว่ามันมันก็ดูฟุ้งๆซับๆมา อ่ะภาพสุดท้ายนะครับ ที่เมื่อกี้โหลดไม่ขึ้นใน อีเมลอ่ะเป็นหม้อน้ำของรถ ที่เขาใช้สูบน้ำออกจากท่อครับ ภาพสวยไหมครับ มันก็ไม่ได้สวยใช่ไหม เราอย่าไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นนะครับ มันมันเป็นเพียงแค่ อีโก้อะไรสักอย่าง เขาต้องการแสดงออกอะไรสักอย่างนะผมก็ ยากที่จะคาดเดาแต่ละคนนะครับ แต่บางคนเขาก็อยาก ให้เราถ่ายภาพสวยเขาจะได้มาสอนเรา มีอีโก้อยากจะเหนือกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย จริงๆแล้วถ้าจะสอนจริงๆอ่ะมันไม่ต้องพูดงั้นก็ได้ หรือว่าบางคนก็อยากจะเก็บเงินจากการสอนถ่ายภาพอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องสวยมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ หรือบางทีเขาแค่อยากจะอวดเก่งอะไรเงี้ยนะครับ เราอย่าไปฟังเขาเลย เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำเพราะว่า เอ่อเราถ่ายภาพสวยนะ เราก็ไม่ได้รวยขึ้น ครอบครัวเราก็ไม่ได้มีความสุขขึ้น หน้าตาเราไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เราเลยเสียเงินมากกว่าเดิมอีก การจัดถ่ายรูปนี้นะครับ ใช้เงิน ใช้เงินมากกว่าซื้อกล้องตัวหนึ่งอีกนะครับ อย่างนี้ผมไปนครวัดเนี่ยผมใช้เงินหมื่นหนึ่งนะหมื่นกว่าบาท เงินแทบจะซื้อกล้องในตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ แต่กลับว่าขายภาพได้เท่ากับผมนั่งกินอาหารตามสั่ง อยู่แถวบ้าน ราคาภาพเท่ากันเลย อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณไม่ได้เป็นศิลปินโคตรศิลปินอัครศิลปินอะไรพวกนี้นะ เรื่องถ่ายรูปสวยนี่ไร้สาระครับ